การค้าขายเกิดขึ้นเราต้องตรวจตราให้
ครับ
เออตอนนี้มันก็แย่อยู่แล้วอย่าอย่าพยายามแบบว่าเอาวิกฤตให้มันเป็นโอกาส
ดีๆนะคะ ใช่
นะคะก็สงสารกันบ้างนิดนึงละกันอ้าวช่วงหน้าค่ะ
นะคะ อืม
ลูกชายของพี่พีททองเจือบอกเลยว่าเอ๊ะตอนนี้เขากำลังตัดสินใจอยู่ ว่าเขาจะผ่าตัดหรือไม่
อ๋อ
เนื่องจากว่าล้มค่ะ แล้วก็เล่นสเก็ตนะคะ
อืม
ล่าสุดจะเป็นยังไงบ้างติดตามได้ช่วงหน้ากับฟาดข่าวบันเทิงค่ะ
ค่ะ
ไปบ้านคุณเอมี่กัน
ฮะ แมทธิว
ผมมาท้าพิสูจน์ความสะอาดห้องน้ำถึงบ้านคุณกล้าไหมครับ
กล้าค่ะ
คุณจัดการคราบติดแน่นแบคทีเรียและเชื้อรายังไงครับ
ใช้น้ำยาอเนกประสงค์ค่ะ
ลองนี่ดีกว่า
โอ
คราบ้ติดแน่นและเชื้อโรคสะสมเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ใช้ Harpic Power Plus ทรี in วัน สูตรเข้มข้นเกาะขอบโถได้นานขึ้น ช่วยขจัดคราบติดแน่นฆ่าแบคทีเรียและเชื้อรา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สุขภัณฑ์ดูสะอาดเอี่ยม
อืม กลิ่นไม่ฉุน อ่า
ใช้ Harpic
ไม่พอใจยินดีคืนเงินถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
พบลูกอมครูเพ็ญศรีเผ็ดสเปิร์ตปราดได้แล้ววันนี้ที่เซเว่น
Rejoice สีเขียวใหม่ สูตรปรับปรุงใหม่ ถึงไม่ได้สระผมก็หมดห่วงกับเรื่องดราม่า ผมก็ยังนุ่มสลวย พร้อมกลิ่นหอม ติดผมยาวนาน Rejoice สูตรปรับปรุงใหม่
โปรเด็ดรสเดือด้
เย สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มาพบกับผมฮิมแล้วก็พี่กาฟี่นะครับ
ค่ะ กับรายการโปรเด็ดรสเดื
เย
อด คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ
้ ถูกต้องครับและสินค้าที่เราเอามาจัดโปรโมชั่นให้กับคุณผู้ชมในวันนี้
อืม
นั่นก็คืออาบาโลนคอลลาเจนนั่นเองครับ มีทั้งหมด เจ็ด กระปุกครับ มูลค่าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ แต่คุณผู้ชมสามารถซื้อทั้งหมดนี้ในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บา
ว้าว
ท โอ้โห ลดเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าคุ้มมากครับผม
ใช่ค่ะ ในอะบาโลนคอลลาเจนเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่า undenatured คอลลาเจนก็คือคอลลาเจนที่ได้จากการสกัดจากหอยเป๋าฮื้อทั้งตัว มีวิตามินแล้วก็แร่ธาตุที่สำคัญด้วย ทั้งวิตามิน
ครับ
บี หนึ่ง บี สอง บี หก บี สิบสอง แล้วก็อีกมากมายเลย
แม้แต่ดาราชื่อดังอย่างพี่วิลลี่แม็กอินทอชได้ลองทานแล้วประทับใจและได้ผลลัพธ์มากมาย
ค่ะ
ฟังจากปากพี่วิลลี่กันเลยครับ
แล้วผมก็ยังกินต่อเนื่องสองช้อนตอนเช้าสองช้อนตอนก่อนนอน
ครับดูปั๊บ
โอ้ โอ้ย โอ้ดีขึ้นน่ะเห็นป่ะ
เออเป็นไงเป็นไง
เออ
พลาดไม่ได้กับโปรโมชั่นสุดพิเศษกับอบาโลนคอลลาเจน ถ้าเกิดคุณโทรเข้ามาตอนนี้รับสิทธิ์ซื้อ สี่ กระปุกในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ยังไม่หมดครับ พิเศษสุดๆกว่านั้นหากคุณเป็น ห้าสิบ สายแรกที่โทรเข้ามา เราจะแถมให้เลยอีก สาม กระปุก รวมเป็น เจ็ด กระปุก มูลค่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท แต่คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บา
เย้
ท
เฉลี่ยแล้วนะคะ เหลือกระปุกละไม่ถึง สองร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะ เรียกว่าลดเดือดไปเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รีบโทรเข้ามาที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ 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 สาม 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 ช็อปทันทีส่งฟรีทั่วไทย มีเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ
และวันนี้พวกเราสองคนนะครับ ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
โปรเด็ดลดเดื
เย
อด
้
ยำอัญชันกรอบกับมะเขือเผาค่ะ เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ด
เออก็ทุกรส
อ่ะครบรส
อุ้ยเด็กๆ สมัยนี้ทานมะเขือเผาเป็นเหรอ กับข้าวคนแก่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์นิสักดิ์เขาไปทำเมนูอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเรา วุ้นเส้นอัญชันซาวน้ำ
หมายถึงเอาอัญชันมาแช่น้ำอะเหรอ
โอ้ยโอ้โห แต่ก็ถือว่าเป็นเมนูที่สร้างสรรค์นะครับ
เผ็ดดิ
ทุกวันศุกร์ทาง WORKPOINT ช่อง ยี่สิบสาม บ่ายสามโมงครึ่งนะ
ยังอยู่กับฟาดข่าวบันเทิงผู้ชมค่ะข่าวนี้น่าชื่นน่าชื่นตาบาน
อ่า
น่าชื่นแบบได้หน้าเลย
เออ
หน้าใหญ่เลยแหละสำหรับน้องอิงค์วรันธรของเรา เป็นใครใครก็ปลื้มคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าได้ขึ้นบิลบอร์ดกลางนิวยอร์ก
ครับ
อื้อฮือ
เลยล่ะค่ะ นักร้องสาวคนนี้หนึ่งแหละเป็นคนหน้าตาน่ารัก
ใช
สองคน่เป็นร้องเพลงเพราะและเวลาที่เล่นคอนเสิร์ต
โอ้โฮ
แค่